สวัสดีครับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน วันนี้ก็จะเป็นการบรรยายเรื่องการพัฒนาระบบควบคุมสภาพอากาศ และแสงสำหรับโรงเรือน อี วี เอ พี อัจฉริยะ การปลูกพืชในโรงเรือนได้รับความนิยมมากขึ้นเป็นลำดับ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการอารักขาพืช ลดการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืช สารกำจัดแมลง ตลอดจนสารป้องกันโรคพืช โรงเรือน อี วี เอ พี เป็นโรงเรือนที่มีคุณสมบัติในการป้องกันแมลงได้ดีมาก แต่ก็มีปัญหาจากความชื้นสัมผัสในโรงเรือนที่บางโอกาสจะสูงเกินไปทำให้เกิดโรคพืชได้โดยง่าย อย่างไรก็ตามโรงเรือน อี วี เอ พี มีจุดเด่นคือสามารถลดความร้อนในโรงเรือนได้ดีตามหลักไซโคเมตริก โดยเฉพาะในหน้าร้อน โรงเรือน อี วี เอ พี โดยทั่วไปจะควบคุมการปิดเปิดพัดลมและปั๊มน้ำพร้อมกันไป โดยเลือกการควบคุมอุณหภูมิ หรือการควบคุมความชื้นสัมผัสตัวใดตัวหนึ่ง จากงานวิจัยของบริษัท ไอเมจิน ที่ได้รับการสนับสนุนจาก สวก และโรงเรียนนายเรือ ได้พัฒนาโรงเรือนอัตโนมัติที่ใช้สมการระบบควบคุมอัตโนมัติป้อนกลับชั้นสูง แต่ก็ยังใช้ตัวแปรเดียวในการควบคุมอุปกรณ์แต่ละตัว โดยใช้อุณหภูมิควบคุมพัดลม และใช้ความชื้นสัมผัสควบคุมปั๊มน้ำ ผู้วิจัยเห็นว่าการใช้สมการควบคุมที่มีตัวแปรสองตัว คืออุณหภูมิและความชื้นสัมผัสในการควบคุมทั้งพัดลมและปั๊มน้ำของแผงรังผึ้ง โดยแยกอิสระออกจากกันจะทำให้ลดความเสี่ยง ต่างจากระบบควบคุมที่ใช้ตัวแปรตัวเดียวในสมการควบคุม ที่อาจทำให้โรงเรือนมีความชื้นสูงเกินไปจนพืชเป็นโรคง่าย เมื่อใช้อุณหภูมิเป็นตัวแปรตัวเดียวในสมการควบคุม หรืออาจทำให้อุณหภูมิต่ำเกินไปจนพืชเจริญเติบโตน้อยกว่าที่สมควร เมื่อใช้ความชื้นสัมผัสเป็นตัวแปรตัวเดียวในสมการควบคุม ได้ออกแบบและสร้างโรงเรือน อี วี เอ พี ซึ่งมีขนาดความกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ยาว สามร้อย เซนติเมตร สูง สามร้อย เซนติเมตร จากพื้นถึงคานบน ผนังด้านหนึ่งเป็นแผงรังผึ้งขนาดกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ลึก สิบห้า เซนติเมตร สูง สองร้อย เซนติเมตร ติดตั้งพัดลมดูดอากาศขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วัตต์ สอง ตัว ที่ฝั่งตรงข้ามกับแผงรังผึ้งตามแนวแนวยาวของโรงเรือน เพื่อดูดอากาศผ่านแผงรังผึ้ง น้ำในแผงรังผึ้งจะระเหยและดึงความร้อนออกจากอากาศ ทำให้อากาศด้านในโรงเรือนเย็นขึ้น ติดตั้งระบบม่านสำหรับพรางแสงเหนือหลังคาโรงเรือน ควบคุมด้วยมอเตอร์เกียร์ไฟฟ้าและมี limit switch สองตัว ติดตั้งที่หัวและท้ายม่านพรางแสงเพื่อส่งสัญญาณให้มอเตอร์หยุดทำงานเมื่อพรางแสงคลุมทั้งโรงเรือนแล้ว ติดตั้งระบบให้น้ำและปุ๋ยควบคุมด้วย timer ให้น้ำวันละเก้าครั้งทุกชั่วโมง ให้ปุ๋ยวันละสองครั้ง มีระบบกวนปุ๋ยก่อนให้ปุ๋ยห้านาที และจึงให้ปุ๋ยและให้น้ำตามลำดับ สามารถตั้งเวลาและให้ปุ๋ยและน้ำได้ตามการเจริญเติบโตของพืช ได้ติดตั้ง ไอ โอ ที สำหรับโรงเรือนปลูกพืช โดยร่วมมือกับบริษัท เอ ไอ เอส นำเทคโนโลยี Narrowband ไอ โอ ที มาใช้ในการอ่านค่าบันทึกค่าอุณหภูมิความชื้นสัมผัสความเข้มแสงทั้งภายในและภายนอกโรงเรือน การควบคุมพัดลมและปั๊มน้ำของแผงรังผึ้งเลือกใช้บอร์ดสมองกล Arduino Uno ใช้โปรแกรม MATLAB Simulink ในการเขียนควบคุมสมองกลฝังตัว เนื่องจากเป็นโปรแกรมแบบกราฟิกทำให้ง่ายต่อการเผยแพร่ เกษตรกรสามารถเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดได้ การออกแบบระบบควบคุม อี วี เอ พี ใช้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น เอ เอ็ม ที หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สำหรับอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้นภายในโรงเรือนทุกๆ สามสิบ วินาทีส่งให้ระบบควบคุมประมวลผล ออกแบบวงจรควบคุมการพรางแสงโดยใช้บอร์ด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ และใช้เซ็นเซอร์วัดแสง จี วาย สามศูนย์สอง ซึ่งส่งสัญญาณแบบ ไอ สแควร์ ซี ซึ่งจะวัดความเข้มแสงและแสดงผลเป็นหน่วยลักซ์ ทดสอบปลูกมะเขือเทศพันธุ์โมโมทาโร่ในโรง อี วี เอ พี อัจฉริยะที่พัฒนาเพื่อศึกษาความเหมาะสมของระบบควบคุมที่ออกแบบ ในการพัฒนาระบบควบคุมสำหรับโรงเรือน อี วี เอ พี อัจฉริยะ จากประสบการณ์ของผู้วิจัยพบว่าโรงเรือน อี วี เอ พี ที่อาศัยหลักการลดอุณหภูมิภายในโรงเรือนโดยใช้หลักไซโครเมตริกนั้นจะมีปัญหามากที่สุดในตอนกลางคืนที่ความชื้นสัมผัสสูงจนอาจทำให้พืชเป็นโรคได้ง่าย เราจำเป็นที่จะต้องให้พัดลมทำงานโดยปั๊มน้ำไม่ทำงานเพื่อถ่ายเทอากาศภายนอกมาทดแทนอากาศภายใน แต่จะต้องมีการตรวจสอบว่าอากาศภายนอกโรงเรือนมีความชื้นสัมผัสน้อยกว่าในโรงเรือน การที่จะทำให้ระบบควบคุมของโรงเรือน อี วี เอ พี เป็นไปได้ตามหลักการนั้น ยังจะต้องกำหนดจุดที่จะให้ความชื้นสัมผัส ที่ปั๊มน้ำเริ่มทำงานห่างจากจุดที่พัดลมจะทำงานมากพอสมควร เพราะว่า ถ้ามันใกล้กันพอถึงเวลาที่พัดลมทำงาน แผงรังผึ้ง อาจจะยังเปียกได้ถ้าใกล้กันเกินไป ซึ่งในเบื้องต้นใช้ความชื้นสัมผัสที่ต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จุดที่พัดลมจะทำงานขณะที่แผงรังผึ้งเปียกเพื่อเพิ่มความชื้นให้โรงเรือนนั้น ควรมีจุดทำงานที่ต่างกับจุดที่ปั๊มน้ำทำงานเล็กน้อย เพื่อไม่ให้แผงรังผึ้งเปียกเกินความจำเป็น โดยให้จุดที่พัดลมเริ่มทำงานมีความชื้นสัมผัสสูงกว่าที่ปั๊มน้ำเริ่มทำงาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อยึดหลักการนี้ในการออกแบบระบบควบคุมโรงเรือน อี วี เอ พี จะพบว่าสมการควบคุมควรกำหนดโดยตั้งต้นจากความชื้นสัมผัสสูงสุดในโรงเรือนที่คาดว่าพืชจะไม่เป็นโรคง่ายๆ เพื่อที่จะได้ใช้ศักยภาพของการลดอุณหภูมิโดยการเพิ่มความชื้นในอากาศให้มากที่สุด ในกรณีของการปลูกมะเขือเทศญี่ปุ่นในโรงเรือน อี วี เอ พี จึงได้กำหนดให้ระบบมีความชื้นสัมผัสสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การกำหนดอุณหภูมิและความเข้มแสงที่เหมาะสมสำหรับมะเขือเทศ อ้างอิงจากงานวิจัยของเวอร์เคิร์กที่พบว่าสภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับการปลูกมะเขือเทศในโรงเรือนที่ให้ผลผลิตของมะเขือเทศดีที่สุดคืออุณหภูมิ ช่วงกลางวัน ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และความเข้มแสงไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ลักซ์ จึงกำหนดจุดที่ให้ระบบ อี วี เอ พี ทำงานเมื่อความชื้นถึงค่าที่กำหนดและอุณหภูมิภายในโรงเรือนสูงกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส กำหนดให้ม่านพรางแสงทำงาน เมื่อความเข้มแสงภายนอกสูงกว่า สามหมื่นห้าพัน ลักซ์ ซึ่งจะได้ความเข้มแสงด้านใน หนึ่งหมื่น ลักซ์โดยประมาณตามต้องการ จากที่กล่าวมาจึงเป็นที่มาของสมการควบคุมดังต่อไปนี้ หนึ่ง พัดลมทำงานเมื่ออุณหภูมิในโรงเรือนสูงกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสในโรงเรือนต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง พัดลมทำงานเมื่อความชื้นสัมผัสในโรงเรือนสูงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความชื้นสัมผัสในโรงเรือนสูงกว่าความชื้นสัมผัสภายนอกโรงเรือน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถ้าจะทำให้ดีจริงๆต้องเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจาก จะประหยัดพลังงานจึงเริ่มทดลองที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน สาม ให้ปั๊มน้ำของแผงรังผึ้งทำงานเมื่ออุณหภูมิในโรงเรือนสูงกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสในโรงเรือนต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ให้ม่านพรางแสงทำงานเมื่อความเข้มแสงภายนอกสูงกว่า สามหมื่นห้าพัน ลักซ์ ภาพนี้จะเป็นตัวโปรแกรมจริงๆเลยนะครับ ที่ใช้ ควบคุมสมองกลฝังตัวเขียนด้วยภาษา MATLAB Simulink ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเกษตรกรจะเรียนรู้ง่ายในอนาคต ภาพนี้ก็เป็นตัวโปรแกรมนะครับ ที่เขียนด้วย MATLAB Simulink เหมือนกันในการควบคุมระบบพรางแสง จะเห็นว่าง่ายมากเลยนะครับ อ่านค่าจากเซ็นเซอร์มา เป็นลักซ์แล้วก็ไปเปรียบเทียบว่ามันมากหรือน้อยกว่า สามหมื่นห้าพัน ลักซ์ ถ้ามากกว่าก็ไปให้ม่านพรางแสงทำงาน น้อยกว่าก็ม่านพรางแสงก็ไม่ต้องทำงาน ในการเก็บข้อมูลสภาพอากาศทั้งภายในและภายนอกโรงเรือน เราก็จะแยกเซ็นเซอร์ของ ไอ โอ ที เป็นคนละตัวกับเซ็นเซอร์ของระบบควบคุม เพื่อให้เกิดการตรวจสอบกันเอง ได้ใช้ Narrowband ไอ โอ ที ที่ร่วมวิจัยกับบริษัท เอ ไอ เอส นะครับ ให้สามารถส่งข้อมูล Real Time ลงไปในโปรแกรม Excel ได้ด้วยนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็น ภาพซึ่งแสดงจาก ไอ โอ ที ที่ลงสู่มือถือนะครับ ก็เอามาให้ดูว่าการควบคุมก็เป็นไปตาม สมการที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็พิสูจน์ว่า โรง อี แวป นะครับ ที่ที่ออกแบบไว้ก็สามารถทำงานได้ ตามที่กำหนดในเรื่องของความสามารถของพัดลมกับ แผงรังผึ้งนะครับ จะสามารถสร้างความชื้นได้ ตามสมการที่กำหนดไว้นะครับ แม้ว่าวันนั้นจะร้อนมากหรือว่าจะมีความชื้นสัมผัสค่อนข้างต่ำมากนะครับ จากการทดสอบเบื้องต้นนะครับกับการปลูกมะเขือเทศญี่ปุ่นโมโมทาโร่ก็พบว่ามีการเจริญเติบโตดีนะครับ จากการทดสอบก็สามารถควบคุมสภาพอากาศและแสงได้ตามสมการควบคุมที่กำหนด การพรางแสงอัตโนมัตินะครับซึ่งเราทำทุก สามสิบ วินาทีเนี่ยจะมีส่วนสำคัญมากในการลดความร้อนจากแสงที่เกินความจำเป็นได้ทันเวลา การใช้สมการควบคุมที่มีตัวแปรสองตัว ก็จะทำให้ลดความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ ในปีนี้ สถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมก็ได้ขยายขนาดของโรงเรือนเป็นสามเท่านะครับกำลังจะเตรียมทดสอบปลูกมะเขือเทศที่ระยองนะครับ ซึ่ง หลักการของเราคือเราจะคงระยะห่างระหว่างแผงรังผึ้งและพัดลมเอาไว้นะครับแต่ขยับจากสามเมตรเป็นสามเมตรห้าสิบนะครับเนื่องจากเห็นว่าสามเมตรยังมีความสามารถเหลือพอนะครับซึ่งหลักการนี้จะทำให้ เราสามารถขยายขนาดของโรงเรือนได้ไม่จำกัดนะครับถ้าคงระยะห่างอันนี้ไว้ต่อไปในทาง ด้านยาวนะครับ ก็ การบรรยายวันนี้ก็คงจบลงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ